ปี สองพันสิบสี่ นะครับเห็นไหม มาเปิดประตู Open Cab กว้างมากเลยครับ Smart Cab แม็ก liner นี่กริบเลยครับกริบเลยไม่เป็นรอยเลยครับเหมือนใหม่มากเลยท่านผู้ชมมันเหมือนใหม่เลยครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้พร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับอาร์ตปัทโลนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปดครับ โหกว่าจะได้มาทำคลิปคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าลูกค้าโทรมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับเพื่ออธิบายนะครับการจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้านะครับวันนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะมากเลยนะครับออกรถกับผมนี่ ลูกค้าแค่รออยู่ที่บ้านผมฝากเซ็นสาขานะครับจัดส่งรถถึงที่ฝากเซ็นสาขาถึงที่ ยังไม่คิดจะมาออกรถกับผมอีกหรือครับอ่าไปเราไปดูรถกันเลยดีกว่านะครับวันนี้นะครับผมนำรถ Toyota Vigo นะครับตัวนี้เป็น สองจุดห้า อี นะครับรู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับคันนี้สีขาวนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าคันนี้มาด้วยแรงม้า หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าสีขาวนะครับคลีนคลีนเลยครับคันนี้นะครับสวยงามพร้อมใช้งานนะครับใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับหรือกำลังจะออกรถเพื่อที่จะกลับไปบ้านนะครับสงกงสงกรานต์นะครับแนะนำเป็นคันนี้เลยครับท่านผู้ชมนะเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนะเป็นไฟใหญ่หน้านะครับสวยๆนะครับออกแบบมานะครับเพราะตัวนี้เป็นโฉมหน้าแชมป์แล้วออกแบบมาได้สวยงามนะครับนี่ครับเรียวๆนะครับเป็น กีตาคมๆเลยครับท่านผู้ชมนะเป็นหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับท่านผู้ชมหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับกระจังหน้านะครับตรงนี้เป็นกระจังหน้าสีเทาเมทัลลิกตัดกับโครเมียมนะครับตรงนี้ครับท่านผู้ชมนะนะด้านล่างนะครับในกันชนเนี่ยจะมีอะไรมาบ้างมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับอ่าตะแกรงนะครับตะแกรงในกันชนนะครับเพื่อระบายความร้อนในห้องเครื่องนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ด้านฝากระโปรงนี้ก็จะมีจมูกนะครับเพื่อระบายความร้อนเพราะตัวนี้เป็น สองจุดห้า นะครับตัวนี้เป็น วี เอ็น Turbo Inter บนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่าเห็นไหมอินเตอร์บนนะครับตรงนี้ด้านข้างนะครับ มาด้วยยางใหม่แม็กเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชม ยางใหม่แม็กเปอร์เซ็นต์นี่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมอันนี้มันจะมานะล้อแม็กนะครับเป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับขอบสิบแปดนะท่านผู้ชมนะจะมาด้วยขนาดยางนะครับสอง สี่ ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปดนะครับท่านผู้ชมนะสอง สี่ ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปดนะครับตัวนี้เป็นยางใหม่นะครับแม็กเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมแม็กเปอร์เซ็นต์นี้นะครับเห็นเป็นรอยๆอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้ท่านผู้ชมนะครับนะเก็บรายละเอียดให้พวกนี้ รับประกันว่าออกรถกับผมไปได้ ล้อเหมือนล้อใหม่เลยนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะ ด้านข้างนะครับด้านข้างนะฝาครอบกระจกมองข้างจะเป็นโครเมียมนะครับไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างมีโลโก้ Hilux มาให้นะครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะครับใครดูคลิปผมไม่มีคิ้วกันสาดได้ผมแถมคิ้วกันสาดให้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับ เปิดแผงประตูมานะครับผมบอกเลยว่าสวยๆเลยครับแผงประตูนี้ครับใหม่กริบเลยใหม่กริบเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นหน้าแชมป์แล้วนะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับเห็นไหม มาเปิดประตู open cab กว้างมากเลยครับปึ๊บมาดูเม็ดอาร์คของผมนี่ เออแม่งสวยจริงครับผมสวยจริงมานี่ นะสวยกิ๊บเลยครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ตำแหน่งเดิมทุกจุดเลยนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้สวยสวยอ่านี่ครับผมบอกเลยว่ายางใหม่ครับ ยางใหม่นะครับทั้งสี่เส้นนะครับแม็กเปอร์เซ็นต์ทั้งสี่วงนะครับท่านผู้ชมนะแม็กเปอร์เซ็นต์ทั้งสี่วงเนี่ยผมเก็บงานให้แน่นอนครับท่านผู้ชมตรงนี้ด้านท้ายด้านท้ายเห็นไหม กิ๊บเลย โลโก้อ่า Toyota Hilux สองจุดห้า E ตัว E นะครับ วีโก้แชมป์มีมาครบนะครับมือเปิดโครเมียมนะครับไฟเบรกดวงที่สามโอ้โห นี่ครับดูแม็กไลเนอร์นะครับด้านท้ายเป็นไงแม็กไลเนอร์นี่กริบเลยครับกริบเลยไม่เป็นรอยเลยครับเหมือนใหม่มากเลยท่านผู้ชมมันเหมือนใหม่เลยครับ เหมือนกับว่าไม่เคยบรรทุกหนักไม่เคยบรรทุกของเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับนี่ เม็ดองเม็ดอาร์คด้านท้ายนี่อยู่ตำแหน่งเดิมหมดทุกจุดนะครับบอกเลยสวยงามมากเลยครับ สวยงามเลยครับท่านผู้ชมนะอ่ะ โอ้โห เอาง่ายว่ารถกระบะไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยครับท่านผู้ชมนะถูกใจเป็นว่าซื้อครับผมถูกใจเป็นว่าซื้อเลยเอาง่ายสภาพนี้ครับผมบอกเลยสภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ท่านผู้ชมไปออกรถเดิมๆมานะครับท่านผู้ชมก็ต้องไปทำแบบนี้นะท่านผู้ชมก็ไปทำแบบนี้อยู่แล้วนะครับเปลี่ยนท่อลงล้อแม็กจัดทรงสภาพนี้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมออกรถคันนี้ไป ท่านผู้ชมฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถแถมขับฟรีสามเดือนแถมท่านผู้ชมไม่ต้องเสียเงินไปซื้อล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับไม่ต้องไปจัดทรงนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนท่อคันนี้ครบ ครบเลยท่านผู้ชมออกรถสบายๆมาดูเนี่ยอะ ที่ผมพูดอะท่านผู้ชมว่าถูกไหม อ่าแต่เนี่ยที่ผมเอามาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูเนี่ย ให้ท่านผู้ชมรู้ว่ารถที่โชว์รูมของผมนะครับมีรถสไตล์นี้อยู่นะครับแนวแนวนี้อยู่เลยอ่าให้รีบมาซื้อรถกับผมเลยตรงนี้นะครับมาแผงประตูนี่กิ๊บกิ๊บอ่าผมให้ดูผมให้ดูหมดเลยครับอ่ะ นี่ครับแม็กโอเม็ดอาร์คครับ อ่าตรงนี้ครับบอกเลยว่าผมกล้าการันตีนะครับว่ารถผมสวยนะครับรถผมสวย หัวนงหัวน็อตนี่ครับท่านผู้ชมสวยๆไม่มีขยับ เอาง่ายๆเลยตรงนี้ใครที่กำลังหาอยู่นะครับผมแนะนำเลยครับคันนี้สวยงามจริงๆนะครับ อ่าฮะ เป็นไงท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมดูรอบคันแล้วนะครับดูรอบคันแล้วดูล้อแม็กนะครับอ่าดูด้านท้ายแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูในห้องเครื่องดีกว่านะครับว่าเปิดฝากระโปรงหน้ามาแล้วอ่ะเอ้ยมันจะสวยขนาดไหนรับชมกันเลย ครับท่านผู้ชมนะนี่ผมบอกเลยว่าผมเปิดฝากระโปรงหน้ามาแล้วนะครับ เอาง่ายเลยผมเปิดมาแล้วผมต้องดูอะไรก่อนเลยผมดูอันนี้ก่อนเลยครับดูคานเลยครับว่าเฮ้ยมันเป็นคานเดิมเว้ยรถมาหน้าเดิมดูกันตรงนี้นะครับอ่าเสร็จเราก็มาดูที่หัวน็อตนะครับหัวน็อตฝากระโปรงครับนี่เห็นไหม หุ่นน็อตฝากระโปรงนี่ไม่มีขยับเลยน็อตแก้มต่างๆไม่มีขยับเลยนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่ารถคันนี้มันสวยจริงเลยนะครับสวยจริงสวยสวยสวยนะนี่แผ่นเพจนี่ยังอยู่นี่ตำแหน่งเดิมเลยครับ เอาง่ายๆว่าใครที่กำลังมองหารถใช้งานสักคันนะครับแนะนำคันนี้ผมบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมา ผมบอกเลยใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ Toyota Vigo สองจุดห้า E ปี สองพันสิบสี่ นะครับสีขาวติดต่อผมเลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด นะครับอ่ะ ไม่ต้องพูดเยอะเลย คลิปนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยผมว่ารถมันสวยรถมันพร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับตรงนี้มาเดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับว่าเข้ามาในห้องโดยสารแล้วจะมี option อะไรบ้างเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรเราไปดูในห้องโดยสารกันไปครับท่านผู้ชมเป็นไงล่ะครับ Smart Cab ประตูนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหมผมเปิดทั้งสองฝั่งนะครับ กว้างมากเลยกว้างมากเลยครับท่านผู้ชมนะภายในของเขานะครับเป็นโทนสีเบจนะครับโทนสีเบจเบาะนะครับบอกเลยว่าเป็นเบาะผ้านะครับกำมะหยี่นะครับท่านผู้ชมนะสีเบจนะครับเบาะนี่แน่นๆเลยครับแน่นๆสะอาดสะอาดนะครับไม่ยุบไม่ย้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ผมบอกเลยว่าสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมนะเบาะนะครับเป็นเบาะ manual นะครับนี่ครับนะฮะมันสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่าฮะมาที่พวงมาลัยอ่าพวงมาลัยนะฮะออกแบบมาได้โฉบเฉี่ยวมากเลยครับท่านผู้ชมนะพวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัยหนังนะครับนะพวงมาลัยหนังออกแบบมาได้ลงตัวนะครับกระชับนะครับนะกระชับเลยนี่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับกำลังดีนะครับตรงนี้พวงมาลัย ตรงพวงมาลัยมีอะไรบ้างนะ multifunction มีมาให้นะครับ multifunction นี่เอาไว้ทำอะไรเอาไว้นะครับปรับเสียงนะครับ วิทยุจากพวงมาลัยนะครับระบบ safety ก็มีนะครับ เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้ามาให้เป็นไงล่ะท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าครบครันนะครับครบครันเลยนี่ หน้าจอนะครับอันนี้เป็นหน้าจอ เครื่องเล่นเป็น หนึ่งดินนะครับท่านผู้ชมสามารถเล่น ซี ดี ได้ ดี วี ดี ได้ เอ็ม พี สาม ได้นะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้นี่เดี๋ยว เสียงนะครับนะผมให้ฟังเสียงก่อนเลย ยังไงนะท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าเสียงนี่เล้าๆนะครับเล้าๆเลยท่านผู้ชมเล้าเลยเนี่ย นี่ครับท่านผู้ชมเห็นนะรถปี สองพันสิบสี่ นะครับใช้งานมาแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้ เช็คระยะตามระยะแน่นอนเลยครับผมบอกเลยวิ่งปีละ หมื่นโลเท่านั้นเองนะครับวิ่งปีละหมื่นโลเท่านั้นเองผมบอกเลยรถสวยจริงนะครับรถสวยจริงอ่านี่ครับผมบอกเลยว่า ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะครับท่านผู้ชมแอร์อนาล็อกอยู่นะครับตรงนี้สามารถปรับแอร์ให้มาอยู่ต่ำได้สูงได้นะครับตรงนี้ผมบอกเลยนะครับเรามาฟังเสียงระบบสเตอริโอกันหน่อย แป๊บนึงนะครับ อ่า
ก็พอแล้ว
อ่า ผมบอกเลยว่านะผมบอกเลยว่า เสียงนะครับระบบสเตอริโอ surround นะครับลำโพงมีทั้งหมดนะครับหกจุดนะครับแผงประตูคู่หน้านะครับแผงประตูคู่หลังใน cab นะครับแล้วก็ tweeter นะครับทั้งหมดหกจุดเลยผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ safety ต่างๆมีมาครบนะครับ เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้ามีมาให้นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกพนักเท้าแขนนะครับช่องเก็บของมีมาให้นะครับช่องวางแก้วมีมาให้นะครับตรงนี้ช่องเสียบ power outlet มีมาให้นะครับอ่า นี่ที่วางแก้วมีมาให้ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้มีมาให้ตรงแผงประตูมีมาให้ครบคันนะครับช่องเสียบ power outlet มีมาให้สองจุดนะครับตรงนี้ท่านผู้ชมตรงนี้ผมบอกเลยครบอันนี้นะครับผมบอกเลยว่ากระจกนะครับเป็นกระจก ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหม นี่ พับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าได้ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะแตกต่างกว่าไอ้คันสีดำที่ผมเอามาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูเมื่อคลิปที่แล้วนะครับอ่าสีดำอ่ะมันจะปรับไฟฟ้าได้อย่างเดียวพับไฟฟ้าไม่ได้แต่คันนี้ พับไฟฟ้าได้ปรับไฟฟ้าได้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้นี่ ผ้าหลังคานี่กิ๊บกิ๊บเลยสวยๆเลยครับท่านผู้ชมนะสวยๆม่านบังแดดมีกระจกนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ม่านบังแดดมีกระจกกล้องเก็บแว่นมีมาให้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมอ่าไฟอ่านแผนที่ต่างๆติดครบทุกดวงนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าครบทุกดวง แจ๋วอ่ะแจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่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 ท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะเฮ้ยว่า เฮ้ยมันเป็นรถ open cab เว้ยพอเราขึ้นลงเข้ามานั่งในห้องโดยสารหรือว่าห้อง cab เนี่ยในห้องโดยสาร cab เนี่ยจะรู้สึกอย่างไรเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับนี่ ผมเปิด cab มาแล้วครับผมก็เข้ามานั่งเอาง่ายๆว่าการขึ้นลงนะครับขึ้นสบายก้าวขึ้นได้เลยนี่หลังตรงนะครับ headroom ผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหลือๆ legroom ผมก็เหลือๆนะผมบอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับนะครับอ่าวีโก้ Smart Cab เนี่ยผมก็ใช้อยู่นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยพ่อแม่ผมอาจจะขับจะนั่งกันสองคนด้านหลังนะครับด้านท้ายในนี้สามารถเก็บของได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับอ่าเห็นไหม มันก็มีช่องเก็บอ่าอุปกรณ์ต่างๆมีครบนะครับเนี่ยครับหรืออีกอย่างนึงว่าที่ซ่อนเงินเมีย ที่ซ่อนเงินเมีย อ่าประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอ่ะอ่ะโอเคเป็นไงล่ะท่านผู้ชมดูภายในเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปทดลองขับรถดีกว่าว่าเฮ้ยรถที่มันจัดทรงมาแล้วนะครับจัดทรงสภาพนี้มาแล้วเนี่ยสี่นิ้วสอดเนี่ยช่วงล่างมันจะเป็นอย่างไรขับแล้วจะรู้สึกกระด้างไหมขับแล้วขึ้นลงขึ้นเนินจะติดไหมไปทดลองขับรถกันเลยไปไปท่านผู้ชมไปไปทดลองขับรถกันเลยผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับท่านผู้ชมนะคันนี้เครื่องเครื่องไม่ได้ทำนะครับคลัตช์นี่ก็เป็นคลัตช์เดิมนะครับไม่ใช่คลัตช์ทองแดงนะครับท่านผู้ชมนะก็เหยียบก็ยังนิ่มๆอยู่นะครับไม่แข็งแน่นอนนะครับ ขับสบายอ่าขับสบายนะครับ ผมบอกเลยว่าอ่า มีทรงมานะครับมีท่อมานี่ถือว่า โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมสภาพนี้ท่านผู้ชมซื้อรถเดิมๆไปท่านผู้ชมก็ต้องแต่งแบบนี้อยู่แล้วนะ นะผมก็บอกเลยว่าคันนี้มันพร้อมจบพร้อมตอบโจทย์อยู่แล้ว ตรงนี้ป่ะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชม เหยียบรถดูดีกว่านะครับ บอกเลยอ่ะเนี่ยมันเตี้ยอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็กลัวมันจะติดนะครับผมบอกเลยว่าไม่ติด มันไม่ติดหรอกครับ ผมบอกเลยนะท่านผู้ชมนะ เครื่องเกียร์นะครับคลัตช์นะครับอ่ะ ปกติ นะครับปกติทุกจุดเลยนะครับอ่าช่วงลงช่วงล่างนี่ปกตินะครับเลี้ยวไม่ดังนะตกหลุมไม่ดังกุกกักไม่ดังกุกกักแน่นอนผมบอกเลยว่าคันนี้พร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก่อนจบคลิปนะครับเราไปฟังราคาดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะเอา Toyota Vigo สองจุดห้า E ปี สองพันสิบสี่ มาขายเท่าไหร่ไปไปฟังราคากันเลยครับท่านผู้ชมเป็นไงล่ะท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมไปทดลองขับหมดแล้วนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้ทุกจุดนะครับพร้อมใช้งานนะครับสภาพสีต่างๆนะครับสิบสามชิ้นหลักเราเก็บงงเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วครับช่วงลงช่วงล่างดีนะครับจัดทรงมาสวยงามนะครับท่านผู้ชมนะภายในภายในสะอาดนะครับห้องคงห้องเครื่องเดิมสนิทนะเรามาฟังราคาดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมเอา Toyota Vigo สองจุดห้า E นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับมาขายเท่าไหร่ผมบอกเลยว่าเปิดตัวที่โชว์รูมบิ๊กคาร์นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่ใครที่ดูจากคลิปผมนะครับผมลดทันทีเลย หนึ่งหมื่น บาทเหลือ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับย้ำว่า สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นขับฟรีสามเดือนขับฟรีสามเดือนออกรถฟรีดาวนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยตรงนี้อ่าดอกเบี้ยถูกนะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เราจัดโปรโมชั่น หนึ่งจุดเก้าเก้า ให้แต่ลูกค้าต้องดาวนะครับเป็นไปให้ตามกระบวนการของไฟแนนซ์ดีกว่านะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษ สี่จุดเก้าเก้า เจ็ด ปีนะครับ สี่จุดเก้าเก้า เจ็ด ปีขับรถฟรีสามเดือนรีบกดเบอร์ผม ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามผมว่าคลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นไหนมานำเสนอนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ